สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบูรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลธรรมของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนรุ่นพระผงอังคารธาตุ108ว่านศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้108ครบสูตรโบราณนะครับชื่อยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าบางท่านก็เรียกกันสั้นๆว่าพระผงรูปเหมือนหลวงตามหาบัว รุ่น108ธาตุพระอริยะนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาดูกันในส่วนรายละเอียดของวัตถุมงคลหลวงตามหาบัวรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึง ชื่อเต็มๆของพระผงรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือพระผงอังคาร108ว่านศักดิ์สิทธิ์ดอกไม้108ครบสูตรโบราณนะครับอันนี้คือชื่อที่ ขึ้นหัวข้อไว้ใน ฝอยที่มาคู่กันกับพระ รุ่นนี้ของหลวงตาเลยนะครับ รูปร่างลักษณะก็ จะเป็นรูปของ หลวงตามหาบัวในลักษณะผินข้างเล็กน้อยนะครับผมครึ่งองค์ นี่ฮะ ตัวหนังสือเขียนพระมหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมจะเป็นฟอนต์ลายมือของ หลวงตาบัวเลยแล้วก็ รูปทรงนี่จะเป็น ทรงรีเกือบกลมนะครับผมความกว้างจะอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับผมส่วนความสูง ขอบด้านล่างถึงขอบด้านบนนี่จะประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะครับผมถ้าวัดขนาดกันจริงๆอาจจะมีลดหย่อนหรือว่าเพิ่มขนาดไปบ้างนะครับมิล2มิลนี่ถือว่า อยู่ที่การเก็บรักษานะครับผมเพราะว่าเนื้อผงนี่บางครั้งความชื้นในอากาศนี่ก็มีผลกับขนาด บ้างเล็กน้อยครับ อีกชื่อหนึ่งของพระผงรุ่นนี้ก็คือ พระผง ธาตุ108พระอริยะนะครับ ซึ่งมวลสารนี่ จะขออนุญาตกล่าวถึงเพียงบางส่วนนะครับผมเพราะว่ามีเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะมี ผงอังคารธาตุของหลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับผมที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่วัดนิโคธารามอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นลูกศิษย์ลูกหาในยุคต้นๆของหลวงปู่มั่นเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ มีอังคารธาตุนะครับของหลวงปู่เจี๊ยะจุนันโทนะครับผมวัดภูริทัตตะ ปฏิปทารามที่อยู่ปทุมธานีนะครับผมแล้วก็มี พระอังคารธาตุของหลวงปู่สิงห์ทองธรรมวโร มี ผงอังคารธาตุของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตมีผงอังคารธาตุของหลวงปู่อุ่น ชาคาโลนะครับผมแล้วก็มีผงอังคารธาตุของหลวงปู่แนน สุพัฒนโทแล้วก็มีผงอังคารธาตุของ หลวงปู่คำตาทีปังกโรมี ผงอังคารธาตุของ หลวงปู่ปัญญาวุฒโธนะครับผมมีผงอังคารธาตุของหลวงปู่ คำตันทิตธรรมโมนะครับผมมีผงอังคารธาตุของหลวงปู่ลีอนาลโย วัดป่าหลวงด้วยนะครับผมแล้วก็มวลสารนี้ประกอบไปด้วยข้าวก้นบาทแล้วก็เกสร ดอกไม้ว่านสมุนไพรอีกมากมายนะครับผมแล้วก็ พิธีพุทธาภิเษกนี่ เรียกได้ว่า อย่างน้อยๆนี่ก็12พิธีใหญ่นะครับผม ที่ได้รับ การอธิษฐานจิตจาก คณะสงฆ์ในสายพระกรรมฐานนะครับผมมีพิธี บุญประทายข้าวเปลือก วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2549 นะครับผม พิธีบุญประทายข้าวเปลือก ปี 2550 นะครับพิธีบุญประทายข้าวเปลือก ปีพ.ศ. 2551 นะครับผม3ปีติดต่อกันแล้วก็ หลวงปู่ลีกุศลทโลนะครับผมเมตตาอธิษฐานให้อีก3วาระนะครับผมในครั้งที่5นี้ก็มี งานบุญประทายข้าวเปลือกอีกนะครับผมในปี52นะครับแล้วก็ได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่เนยสมจิตโตนะครับผมพอมาครั้งที่7หลวงปู่ลีก็อธิษฐานให้อีกคารพหนึ่งนะครับผม ในวันที่3เมษายนปีพ.ศ. 2554 นะครับผมแล้วก็หลวงตามหาบัวก็นำมาอธิษฐานจิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ว ในครั้งที่8นะครับผมหลวงปู่เนยสมจิตโตเมตตาอธิษฐานให้อีกนะครับในปี54นะครับผมปีเดียวกันหลวงปู่ลีก็นำมาอธิษฐาน เมตตาอธิษฐานจิตเพิ่มให้อีกนะครับผมแล้วก็ หลวงปู่ลีในวาระที่10นี่หลวงปู่ลีก็ยังมาอธิษฐานเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในปี55นะครับผม ในพิธีครั้งที่11นี่เป็น มหาพุทธาภิเษกใหญ่ที่ วัดป่าโนนแพงนะครับผมบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมนะครับผมโดยพระอาจารย์บุญอุ้ม อาภัสโลนะครับผมพิธี ที่12นี่ฮะพุทธามหาภิเษกที่ วัดป่าสันติกาวาสอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับผมปี46นะครับผมโดยหลวงตาสมหมาย อุตตมโนนะครับผมเนี่ยเรียกได้ว่า12พิธีใหญ่ๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะ ประดิษฐานพุทธสาวกพระศิวลีนะครับผม ตัวหนังสือ อักขระลายันนะชาลีตินะครับผมเป็นหัวใจพระศิวลีนะครับผม ด้านล่างก็จะเขียนวัดป่าบ้านตาด ปีพ.ศ. 2553 นะครับผมเราก็จะมี แผ่นนวโลหะนะครับผมต่อโค้ดตัวนะนะครับผมแล้วก็ต่อโค้ดเป็นรูปดอกบัวนะครับผมซึ่งหมายถึง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมอันนี้ก็จะมีการต่อโค้ดเคลื่อนนะครับผมซึ่งลักษณะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่เป็นลักษณะพิเศษในวัตถุมงคลนะครับ นี่ฮะความหนาก็จะอยู่ประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับผม เป็นวัตถุมงคลที่เรียกได้ว่า เป็นสุดยอดมหามวลสารจริงๆนะครับผม พุทธพิธีนี่ อย่างที่กล่าวมาไม่ต้องพูดถึงนะครับผมว่านศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่นำมาผสมดินจากสังคเวชนียสถาน ที่ประเทศอินเดียก็นำมาผสม ลงในนี้ด้วยนะครับผม นะฮะ ก็นำมา เผยแพร่นะครับผมถึง สิ่งอันเป็นมงคลนะครับผมโดยพระ กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับผมอยู่ในรูปลักษณ์ของพระผงรูปเหมือนหลวงตามหาบัวนะครับผมแกะพิมพ์ได้ ค่อนข้าง สวยงามนะครับผมดูครับรายละเอียดใน ส่วนของลายผมของหลวงตานะครับผม ช่างใส่ใจใส่รายละเอียดลงไปนะครับผม ในตาของหลวงตามหาบัวนี่เรียกได้ว่า มีเม็ดในตากันเลยทีเดียวนะครับผมรอยเหี่ยวย่น รูปโครงริ้วจีวรต่างๆนะครับผมตลอดจนถึงองค์ประกอบศิลป์ในวัตถุมงคลของหลวงตารุ่นนี้ถือได้ว่า เป็นสุดยอดอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ